สวัสดีครับทุกท่านยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องแนวทางนำโชคนะครับ คำเตือนทางช่องเป็นเพียงสื่อในการนำเสนอแนวทางในการเสี่ยงโชค สลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้น ไม่สนับสนุนการพนันสิ่งผิดกฎหมายใดๆทั้งสิ้น โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับ มาครับทุกท่านมาดูแนวทางมาดูข้อมูลกันต่อครับ งวดประจำวันที่ สิบหก ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด แนวทางแรกจะเป็นแนวทางเด่นกำลังวันของแอดเณรแก้วนะครับ งวดที่ผ่านมาสูตรเต็มของอาจารย์คำนวณได้ ห้า หก เจ็ด แปด นะครับ ก็จะมีเลขห้ากับเลขหกทุกท่านที่เข้านะครับ ส่วนตรงนี้ตัวเด่นที่อาจารย์ให้มาก็คือ แปด เจ็ด ห้า มีเลขห้าไปบนครับหวยออก หก หก ห้า ห้า เก้า สามงวดหลังสุดเข้าทั้งหมดนะครับ งวดใหม่ก็คือใบด้านบนฝั่งทางซ้าย จัดไปทุกท่านงวดนี้ เด่นกำลังวันพุธ สูตรเต็มของอาจารย์คำนวณได้ ศูนย์ สอง หก เก้า นะครับ ศูนย์ สอง หก เก้า ตัวเด่นของอาจารย์ก็คือ สอง ศูนย์ หก ครับ ตามนี้ครับแนวทางของแอดเณรแก้ว งวดประจำที่ สิบหก ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ส่วนใบนี้จะเป็นแนวทางเลขติดบนเลขเด่นห้าตัวนะครับของแอดคนวันอังคารงวดที่ผ่านมาแนวทางของอาจารย์มีเลขหกนะครับ หกเข้าร้อยกับสิบ งวดก่อนหน้านั้นก็เข้านะครับมาสองตัวเลยทุกท่านมีหกกับสอง งวดที่ออกหกหกสอง ย้อนไปอีกงวดก็มาสองตัวนะครับมีหกกับศูนย์งวดที่ออกหกศูนย์หก งวดใหม่ก็คือใบด้านบนฝั่งทางซ้ายทุกท่าน สิบหกทับสิบ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด สูตรคำนวณของอาจารย์ได้เจ็ดแปดเก้าหนึ่งสาม ใบเต็มครับ เจ็ดแปดเก้าหนึ่งสาม เลขติดบนของแอดคนวันอังคาร ต่อมาก็จะเป็นแนวทางเด่นสิบหน่วยบนแอดปุ้ยนะครับ งวดที่ผ่านมามาสองตัวทุกท่าน มีหกกับห้านะครับหกเข้าสิบแล้วก็ห้าเข้าหน่วย เก้างวดหลังสุดเข้าทั้งหมดบางงวดก็มาสองตัวทุกท่าน งวดใหม่ก็คือใบด้านบนนะครับฝั่งทางซ้าย สิบหก ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด สูตรคำนวณของอาจารย์ได้ สอง สาม สี่ ห้า หก นะครับ สอง สาม สี่ ห้า หก สูตรสิบหน่วยบนของแอดปุ้ยนะครับ ต่อมาก็จะเป็นอีกสูตรหนึ่งของอาจารย์นะครับ ใบนี้เป็นสูตรล่าง เลขติดล่างของอาจารย์งวดก่อนมาครบล่างเลยทุกท่าน มีห้ากับเก้านะครับหวยออกห้าเก้า สิบสองงวดหลังสุดเข้าทั้งหมดเลยนะครับ ที่เห็นอยู่นี่เข้าทั้งหมดทุกท่าน บางงวดก็มาสองตัว งวดใหม่ใบนี้นะครับ เดี๋ยวเรามาดูใบเต็มกัน จัดไปครับ วันที่ก็อยู่ด้านบนสุด สิบหกทับสิบ สูตรคำนวณเลขติดล่างของอาจารย์ได้ สามหกศูนย์สอง นะครับ สามหกศูนย์สอง แนวทางของแอดคนวันอังคาร ต่อมาจะเป็นแนวทางเด่นล่างเลขเด่น สี่ตัวของแอดคารงวดที่ผ่านมาแนวทางของอาจารย์ยังเดินดีอยู่นะครับ มีเลขห้าเข้าสิบหวยออกห้าเก้า งวดก่อนหน้านั้นมีเจ็ดหวยออกสามเจ็ด ถัดไปอีกงวดก็มีเลขสี่งวดที่ออกเก้าสี่นะครับ สี่งวดหลังสุดเข้าทั้งหมด งวดใหม่ใบฝั่งทางขวาทุกท่าน สูตรคำนวณของอาจารย์ได้แปดสองเก้าเจ็ดนะครับ แปดสองเก้าเจ็ด แนวทางเด่นล่างเลขเด่นสี่ตัวของแอดคารใบเต็มก็จะประมาณนี้นะครับ อีกตัวอะไรดีครับคุณผู้ชม ต่อมาครับ ใบนี้จะเป็นแนวทางของเจ๊ไลไลพัทยา ซื้ออะไรก็ได้ขอให้มีทุกท่าน ใครตามอยู่มาแล้วนะครับ งวดที่ผ่านมาปรากฏว่าแนวทางของอาจารย์นั้นหลุดไปนะครับ สูตรคำนวณของอาจารย์ได้เลขศูนย์ทุกท่านหวยออกหกหกห้าห้าเก้านะครับ หลุดไปสถิติย้อนหลังนะครับ หกงวดหลังสุดหลุดไปหนึ่งนะครับ หลุดไปหนึ่งก็คือหลุดงวดที่ผ่านมา มาลุ้นกันครับ งวดใหม่ สูตรคำนวณของอาจารย์จะกลับมาเดินต่อไหม สิบหก ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด แนวทางของอาจารย์คำนวณได้เลขเจ็ดทุกท่าน ได้เลขเจ็ด มาลุ้นกันครับ เจ็ดจะมาไหม ตามนี้นะครับ แนวทางของเจ๊ไลไลพัทยา ซื้ออะไรก็ได้ขอให้มี ต่อมาจะเป็นแนวทางของอาจารย์โอนะครับ แนวทางเด่นล่างเลขเด่นสามตัว งวดที่ผ่านมาผมไม่ได้ลงให้นะครับ อาจารย์คำนวณได้สี่ห้าแปดก็จะมีเลขห้าทุกท่านที่เข้าหลักสิบ งวดใหม่อยู่ด้านล่างนะครับ สูตรคำนวณของอาจารย์ได้สามสี่แปดทุกท่านสามสี่แปด สูตรเด่นล่างเลขเด่นสามตัว ต่อมาก็จะเป็นอีกสูตรหนึ่งของอาจารย์นะครับไปนี้สูตรเด่นล่างเดินดีเลขเด่นสามตัวสูตรนี้งวดก่อนผมไม่ได้ลงให้เช่นเดียวกันแนวทางของอาจารย์มีเลขห้า งวดใหม่ได้ศูนย์ สาม ห้านะครับศูนย์ สาม ห้า ชอบสูตรไหนของอาจารย์ก็แคปหน้าจอไปครับไม่ชอบใจอย่างไรก็ผ่าน เป็นเพียงสูตรคำนวณเท่านั้นทุกท่าน นำข้อมูลไปใช้อย่างมีสติทุกครั้งนะครับ ต่อมาครับจะเป็นแนวทางมัดรวมล่างนะครับ งวดก่อนก็คือใบฝั่งทางซ้ายทุกท่าน สูตรของอาจารย์จะมีอยู่ทั้งหมดห้าสูตรด้วยกัน มีแนวทาง ครบล่างด้วยนะครับ มีอาจารย์ใจดีจะทำมาให้ แต่เห็นว่ามีห้าเก้าอยู่ตรงนี้ทุกท่านก็มาตรงๆนะครับหวยออกห้าเก้า งวดใหม่ใบฝั่งทางขวานะครับอาจารย์ใจดีจับมาให้แล้ว ได้แนวทางน้อยกว่างวดก่อนนะครับตามที่เห็นเลยทุกท่าน สิบหกตุลาคมสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ใครชอบก็แคปหน้าจอแล้วก็ไปดึงชุดเด่นเอานะครับ มาต่อกันที่แนวทางครบสองตำบลของแอดพัชมน งวดที่ผ่านมาปรากฏว่าหลุดนะครับแนวทางของอาจารย์ไม่มีเลขหกทุกท่าน สามงวดหลังสุดเข้าสองหลุดหนึ่งนะครับงวดนี้หลุด สองงวดก่อนหน้านั้นเข้าทุกท่าน งวดที่ผ่านมาที่หลุดก็มีหลุดลงไปล่างด้วยนะครับห้าเก้า งวดใหม่ไปฝั่งทางขวานะครับเดี๋ยวผมขยายให้ดูเพิ่มเติม จัดไปครับข้อมูลในส่วนด้านบนของอาจารย์ก็ตามนี้ เด่นครบล่างของอาจารย์ได้สี่ หก แปด เก้า หนึ่ง สาม ห้า มัดรวมกันแล้วก็จะมีชุดที่ขีดเส้นใต้มาให้เพิ่มเติมด้วยนะครับ ผู้ชมต้องแคปหน้าจอแล้วก็ไปไล่เรียงดูเอานะครับ ส่วนด้านล่างก็จะเป็น แต้มสองตัวบนของอาจารย์นะครับ แต้มสองตัวบนได้หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก แล้วก็ตรงนี้อาจารย์บอกว่าบนเด่นแปดนะครับ เลขชุดตรงนี้ที่อาจารย์ให้มาเป็นแนวทางก็จะเป็นอีกส่วนหนึ่งนะครับ เข้าใจว่าน่าจะจับจากแต้มทุกท่าน ตามนี้นะครับแนวทางของแอดพัชมน มาต่อกันที่แนวทางของอเต๋านะครับแบบนี้เป็นข้อมูลล่าง สูตรคำนวณเลขเด่นตัวเดียวของอาจารย์ได้ศูนย์ สองตัวมีสองศูนย์ สามศูนย์ สี่ศูนย์นะครับ ตรงนี้อาจารย์บอกว่าหนักสี่สิบนะครับ หนักสี่ศูนย์ทุกท่าน ต่อมาก็จะเป็นแนวทางของแอดกิมเคยเป็นข้อมูลชุดตัดล่างนะครับแปดชุด ก็จะมี เจ็ดสอง เจ็ดสาม หกสอง หกสาม ห้าศูนย์ ห้าหนึ่ง ห้าสอง แล้วก็ห้าสามทุกท่าน วันที่ก็อยู่ในส่วนด้านบน สิบหกทับสิบ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ต่อมาก็จะเป็นแนวทางของแอดปรีชางวดที่ผ่านมา เลขเด่นของอาจารย์ได้เก้า มาอยู่นะครับเก้าก็ลงไปล่าง ส่วนเลขชุดของอาจารย์หลุดนะครับ สองตัวไม่มีห้าเก้าทุกท่าน ประมาณนี้นะครับใกล้เคียงที่สุดก็เห็นจะเป็นหกเก้า งวดใหม่ก็คือใบฝั่งทางขวา สิบหกทับสิบ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด สูตรคำนวณเลขเด่นของอาจารย์ได้ห้านะครับงวดใหม่ ชุดสามตัวของอาจารย์ให้มาเป็นแนวทางหกชุด สำหรับข้อมูลชุดสองตัวของอาจารย์นะครับ ก็จะมีห้าหนึ่ง ห้าสาม ห้าศูนย์ หกเก้า แปดหนึ่ง เก้าแปด แปดห้า สามหก แล้วก็เจ็ดเก้า สูตรคำนวณของแอดปรีชาทุกท่าน ต่อมาครับใบนี้แนวทางของแอดดุ่ยภรัญ วันที่อยู่ด้านบนนะครับ สิบหก ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ชุดสามตัวอาจารย์มีแนวทางมาให้ หกชุดนะครับ สี่เจ็ดหนึ่ง เก้าเจ็ดหนึ่ง สามแปดแปด แปดแปดสาม ขออภัยสี่ชุดนะครับสามตัว แล้วก็สองตัวก็จะมี สี่เจ็ด แปดสาม แล้วก็เจ็ดหนึ่งนะครับ ตัวเด่นของอาจารย์ก็คือเลขเจ็ดทุกท่าน ตามนี้ครับแนวทางของแอดดุ่ยภรัญ ต่อมาครับใบนี้เป็นแนวทางของแอดหนุ่มสุพรรณอาจารย์ใจดีให้มาแล้วทุกท่าน งวดที่ผ่านมาเลขเด่นของอาจารย์คำนวณได้สี่กับห้าก็จะมีเลขห้านะครับที่ เข้าทั้งบนทั้งล่าง ส่วนเลขชุดมีห้าหกนะครับเข้า บนนะครับเข้าตัวกลับ ประมาณนี้ครับทางเดินเลขงวดก่อนสองงวดหลังสุดก็ตามที่เห็น งวดใหม่ก็คือใบด้านบนฝั่งทางซ้ายเดี๋ยวเรามาดูใบเต็มกันครับ จัดไปทุกท่าน สิบหก ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด สูตรคำนวณเลขเด่นของอาจารย์ได้สองกับสามนะครับสองกับสาม เลขชุดก็จะมี สอง หนึ่ง สอง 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 สาม สาม หนึ่ง แล้วก็สาม สามนะครับ ห้าชุดด้วยกันสำหรับชุดสองตัว สามตัวอยู่ด้านล่างนะครับให้มาสองชุด มีเก้า สาม หนึ่งแล้วก็ห้า สาม หนึ่งทุกท่านเก้า สาม หนึ่งแล้วก็ห้า สาม หนึ่ง จัดไปครับใครชอบสูตรคำนวณของแอดหนุ่มสุพรรณ ต่อมาจะเป็นแนวทางของแอดณัฐนันท์กรเกมนะครับงวดที่ผ่านมาคือใบฝั่งทางซ้าย แนวทางของอาจารย์ผิดไปแต้มเดียวทุกท่านตรงนี้ครับหกหกสี่ทุกท่านหกหกสี่ หวยออกหกหกห้า ประมาณนี้ครับงวดก่อนเป็นที่น่าเสียดาย งวดใหม่อาจารย์ให้มาแล้วนะครับใบฝั่งทางขวา ชุดเดียวได้หนึ่งเก้าศูนย์นะครับหนึ่งเก้าศูนย์ขนมไทยของอาจารย์ สองตัวก็จะมีหนึ่งเก้าหนึ่งศูนย์แล้วก็เก้าศูนย์นะครับ ตามนี้ สูตรคำนวณของแอดณัฐนันท์กรเกม ก็จะประมาณนี้ครับทุกท่านแนวทางของอาจารย์ทั้งหมดขอขอบพระคุณอาจารย์เจ้าของข้อมูลทุกๆข้อมูลเลยครับ